สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิมก็จะพาเพื่อนๆไปดูแม่น้ำกัน เอ่อที่เนี่ยน้ำท่วมหนักมากนะคะ แต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่สูงอยู่ ชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างนะคะ หมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างอำเภอเวียงแหงเนี่ย เอ่อบางหมู่บ้านเนี่ยคือแบบว่าน้ำขึ้นถึงเอวเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเราโชคดีที่มันยังอยู่ที่สูง เดี๋ยวเราจะไปดูแม่น้ำกันว่ามัน เอ่อสูงแล้วก็แรงขนาดไหนนะคะ ตอนเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่บ้านตัวเองก็ยังได้ยินเสียงน้ำนะไหลแบบไหลแรงมากเลย เดี๋ยวเราก็จะลวดไปดูปลาด้วย ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถือว่าเปิดประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็น เอ่อน้ำท่วมแบบนี้นะคะไป เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างตรงนู้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราถึงจุดหมายที่เราจะ อ่าว่าจะขึ้นไปนะคะ อ่าเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไป แต่ทุกคนเห็นไหมต้นเนี้ยมันมีฝรั่งด้วยนะคะ อร่อยมากเลยลิมเคยกินมันตอนเด็กๆนะ ฝรั่งแบบนี้มันจะเป็นฝรั่งที่แบบ หอม มันหอมมากๆเลย มันมันต่างจากฝรั่งที่ อ่าลูกใหญ่ๆที่เราเจอกันในท้องตลาดนะ แบบเนี้ยสีเหลืองแบบเนี้ยคือสุกแล้ว ตอนนี้ดัดฟันแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อืม อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆ เป็น เรียกน้ำย่อยได้ดี <laughs> ดกมากเลยนะทุกคน ก่อนไปขอเด็ดอีกหน่อย <laughs> โอ้ยอันนี้ อันนี้ก็ยังไม่เสียนะทุกคน เอาไปล้าง น้ำอ่ะไม่เคยใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ปกตินี่คือแบบใส่น้ำเล็กๆ แล้วก็แห้งด้วย ถึงขั้นแห้งด้วยนะ ในช่วงหน้าร้อนอ่ะ อันนี้คือหน้าฝนนะทุกคนดู วันก่อนนะน้ำสูงกว่านี้มากเลย กัดเซาะดินไปเยอะเลย แต่วันก่อนอ่ะ มันถึงตรงนี้ด้วยแหละ นะ ตอนนี้คือน้ำลดแล้วล่ะ อ่า พาดแขน จับ อ่า วงกว้างอยู่นะทุกคน <laughs> มีไหม
ยังไม่มีที่ใส่
อ๋อเหรอ ได้กุ้งเหรอ
มันเต้
กุ้งเต้น
เยอะมากเลยคุณ
กุ้งชอบน้ำเชี่ยวนะทุกคน จ้ะ ว้าว ได้ปลา ได้ปลานะคะ
โอ้มีปลิงด้วย
มีทั้งปลา มีทั้งปลิง อ้าว ตรงนี้แหละที่น้องอยากให้ทำอีกหนึ่งจุด ปู <laughs> อ่าได้อะไรก็เอา เอาเถอะ <laughs> กุ้งมินี่ตัว ดูแม่น้ำนะคะทุกคน ก๊อกน้ำที่บ้านตอนนี้ก็สีนี้เหมือนกันนะคะ บีมคิดว่าน่ะ บีมสะอาดกว่านะ บีมไม่อาบหรอก <laughs> ล้อเล่น เดี๋ยวเราก็ไป ทำให้มันใส ไปกรองมันก่อน
ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ติดตามกันด้วยนะ